มาชมบรรยากาศนะครับ ริมโขงเมือง มุกดาหารเนาะ หลังจากกำศึกหนักกลางวันนะครับ วันนี้ก็มา ฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนาะ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านจิ้มจุ่มนะ เนื้อย่าง
มาทานข้าวหรือยังคะพี่ แวะก่อนได้
มีครอบครัวนะบรรยากาศดีครับผม ข้างๆสะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารนะครับ มีโอกาส เป็นจุดที่นะครับ น่ามา ทีเดียวสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาเนาะ ได้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีนะครับ ไม่มีฝน นะครับ แต่ก็ครึ้มๆมาเหมือนกัน วันนี้น่าเป็นช่วงเย็นที่มีเป็นจุดที่เงิน น่าจะสะพัดมากๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานนะครับ ก็จะวิ่ง จะเป็นแบบโอเพ่นเนาะ เวลาฝนตกก็เรียบร้อยครับ แต่ว่าวันนี้อากาศดีเนาะ โซนฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานนะครับ ถือว่าโอเคเนาะ ก็อยู่นี่เลย แต่ย้านเขาเจ้าสิมาแบบว่ามาถืกบ่ล่ะ
ผมส่งให้แล้ว
เอาใส่ละ ก็นี่แหละ ก็นั่งนี่แหละมาแล้ว ครับ
บรรยากาศ
มันคนเฮามันหลาย มันต้องได้นั่งครับ มันต้องได้ต่อเลยแจ็คกี้นี่ ถ้าจะกินหนึ่งเถิง นี่ เอานี่แหละ นี่ต่อเลยนี่
ต่อนี่ก็ได้เนาะ
เออ ต่อเอา คนหลายเนาะ ต่อได้ไหมครับ
ได้ครับผม
คนเยอะอยู่นะ โอ้ สุดยอดครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ
จับลูกค้าผมได้เลยนะครับ ไม่อร่อยสาดลงโขงเลยนะครับ
ไม่อร่อยไม่จ่ายตังค์ได้ไหมครับ <laughs> โอ้ บรรยากาศดีเลยครับ ว่าสุดยอดเลย สะพานก็อยู่ฝั่งโน้นครับ รถวิ่งข้ามไปมาสะดวกเลยทีเดียว ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับครอบครัว เชิญนะครับ ที่มุกดาหารนะ ข้างๆสะพานมิตรภาพไทยลาว ที่จริงก็พาครอบครัวมาเนาะหลาย บ่จักเนาะ